สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องปองไปสุภูสุคนนะคะสิพาพ่อแม่พี่น้องไปกินหมูย่างเกาหลีนะคะ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเย็นนะคะ อันนี้บรรยากาศนะคะกำลังนั่งรถนะคะ เรียกแอปแท็กซี่นะคะ ไม่ไกลมากนะคะ ประมาณ 3 กิโลได้จ้ะแล้วก็ถึงแล้ว ตอนนี้เข้ามาที่ร้านแล้วนะคะ มากินร้านเนื้อย่างเกาหลีค่ะ แล้วก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเย็นนะคะ เป็นหมี่เย็นที่นี่ขึ้นชื่อ เมื่อกี้ว่าจะถ่ายหน้าร้านพอดีตำรวจมาเลยไม่ได้ถ่ายนะคะ ง่ายๆค่ะคือเขาเป็นผีหน่อยแล้วจ้ะ ต้องระมัดระวังตัวหน่อยนึง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องไปสุภูสุคนนะจ้ามาพบกันกับช่องวิกกี้อิสานพาแซบค่ะมื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากินเนื้อย่างเกาหลีกันนะคะ อันนี้เป็นไฮไลท์ของงานนะคะ อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเย็นนะคะ มีเย็นถ้าไม่สั่งเนื้อก็คือเขาจะไม่ขายให้นะคะ อันนี้อร่อยมากแซ่บมากวันนี้ เดี๋ยวจะพาพี่น้องมากินนะคะ อันนี้เป็นน้ำแข็งนะจ๊ะแล้วก็น้ำซุปเนาะระหว่างที่ย่างอยู่ คือเขาต้องเลือกมาเวลาตอนนี้ประมาณ 7:30ของเกาหลีด้วยค่ะ ตัดก่อนเด้อค่ะเด้อนี่ อันนี้แหละแบบนี้แหละ ตัดเส้นนี่นะคะพี่น้องแล้วแซ่บด้วยค่ะ มีไข่มีแตงเป็นน้ำซุปของเขารสชาติเปรี้ยวหวานนิดนึงนะคะก่อนจะกินเนื้อต้องชิมอันนี้ก่อนที่อยากชิมกินย่ำไหนแสบย่ำไหนนะคะนี่เด้ออร่อยมากห่อนะคะห่อนี่ค่ะซอสกิมจิด้วยค่ะกับเทียมนี่พี่น้องหลายอันหลายอย่างก็สิกินยังเนี่ย ร้านเขาเจ้าเขาย่างเทื่อละสี่ห้าตอนเด้อค่ะ เอาใส่ถั่วงอกเข้าไป มาหาหน้าเด้อบาดนี้ กินนำกันเด้อค่ะเด้อ แซ่บเด้อค่ะ ถ้าเป็นสไตล์เกาหลีต้องกินเนื้อย่างก่อน จั่งค่อยกินเส้นเนาะค่ะ ค่อยกินก๋วยเตี๋ยวเย็น หมี่เย็น แต่สไตล์ไทยแลนด์ กินทุกอย่างที่ขวางหน้าเลยค่ะ เคยไปกินร้านอื่นแล้วจ้า มันบ่แซ่บแหม ร้านนี้มันแซ่บหรอกอะ ที่จริงเราคนหลายแล้วค่ะนี่ เลือกมาเวลานี่ ซึ่งตอนที่คนไปเฮ็ดงานเนาะ แซ่บค่ะ มาเด้อจ้ะ
나중에 얘가 그러는 거야.
นี่แหละค่ะ เกาหลีสไตล์เขาเจ้าก็สิเว้าเสียงดังแน่
의사가 뭐라는 줄 알아? 2주 어쩌고저쩌고.
ซดน้ำนะคะ
2주간 이게 뭐래요? 그러니까. 큰일 났네.
เนื้อวัวเกาหลี มันบ่ค่อยมีเด้อจ้ะ ได้สุกแล้วก็เอาออกไว้ริม พวกนี้ก็ย่างไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆ จริงๆแล้วก็สไตล์เกาหลีเขาย่างเทื่อละสี่ห้าตอนเด้อพี่น้อง แต่ว่าข่อยฟ้าว ก็คนไทยกินจั่งซี้เด้อจ้า มีเท่าใดเอาขึ้นเบิด ย้านแต่บ่ได้กิน บดอีหลีเด้อค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านนะจ้า เข้ามาให้เกียรติรับชม ติดตามคลิปนะจ้าเนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้วิกกี้อิสานพาแซบนำเด้อจ้า อาจจะเสียงดังจักหน่อยเด้อจ้าเด้อคลิปนี้ เพราะว่าเกาหลีเขาเจ้านั่งกินอยู่ข้างเนาะค่ะ บรรยากาศรอบข้าง แต่ก่อนยังคนหลายกว่านี้เด้อจ้า เบิดแล้วนะคะ สมความอยากที่อยากจะกินนะคะเด้อ เนื้อยังเหลือจัดการต่อนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติเข้ามารับชมคลิปนี้นะจ้า ฝากเป็นกำลังใจให้วิกกี้อิสานพาแซบนำเลยจ้ะ สวัสดีค่ะ